ถ้าถามว่าเชื่อมั่นมากเพียงใดหนูค่อนข้างเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะสามารถ ไปแข่งขันกับต่างประเทศได้เพราะว่าในความคิดหนูเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีการเรียนการสอนที่เนื้อหาที่ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็มีการเรียนการสอนที่อยู่ในอันดับต้นๆของของโลกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีเรื่องของมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยที่เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอะค่ะอย่างเช่นหนูคิดว่าอย่างของนักเรียนมัธยมอย่างเงี้ยค่ะก็มีความสามารถทางด้านวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เราสามารถไปแข่งขันกับต่างชาติได้อย่างเช่นเวทีของโอลิมปิก โอลิมปิกวิชาการอย่างเงี้ยค่ะมีนักเรียนไทยหลายคนที่สามารถไปคว้าเหรียญทองตรงนั้นมาได้ซึ่งมันก็เป็นตัวบ่งบอกอยู่แล้วว่า ของเราเนี่ยมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยที่มาก ถามว่ามากมากเกินพอด้วยอะค่ะสำหรับการที่เราจะไปแข่งขันแต่ว่าจะถ้าจะให้ดีเนี่ยเราจะต้องบวกกับความคิดสร้างสรรค์ของคนในประเทศอะค่ะเพื่อที่เราจะสร้างนวัตกรรมขึ้นมานวัตกรรมเนี่ยถ้าเราสามารถสร้างขึ้นมาได้เยอะๆเนี่ยเราจะสามารถนำนวัตกรรมนี้ไปพัฒนาประเทศรวมถึงว่าการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ ให้ประเทศไทยเราเนี่ยสามารถก้าวนำไปสู่อันดับต้นๆเอาในประชาคมอาเซียนก่อนก็ได้ค่ะจะเป็นประเทศไทยเราสามารถเป็นผู้นำอาเซียนได้โดยง่ายดาย